โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Tales of the Rays ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับทางผมจะมาทำคลิป อัปเดตเกี่ยวกับที่หลายๆคนจะคงรับทราบกันดีแล้วนะครับว่าสำหรับ Tales of the Rays นะครับผมเนาะจะยุติให้บริการนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เองนะครับผมเนาะซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำคลิปใหม่นะครับเพราะเนื่องจากว่าคลิปเก่าที่เราเคยทำไปอ่ะ คนดูมันน้อยบวกกับเหมือน YouTube มันบั๊กเรื่องกดไลค์ด้วยมั้งแม่งมันเหลือสามคนได้ไงวะ <laughs> ในมานี้นะครับผมแล้วบวกกับคลิปนั้นอ่ะมันเป็นคลิปที่แบบมันไม่ได้มีอะไรมาประกอบภาพเลยจนทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคงั้นอัดใหม่ในมือถือดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราอัดในมือถือผ่านเกมเนี่ย มันน่าจะเข้าใจกว่าเดิมนะครับว่าเออมันมีอะไรข้างในบ้างนะครับสำหรับการอัปเดตนี้นะครับผมอันนี้ก็ผม จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างแต่ก็พอจำได้บางส่วน นะครับว่าเออสิ่งที่ Tales มันอัปเดตก่อนที่เกมมันจะปิดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับว่า ยังไงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นมาพูดคุยเกี่ยวกับเกม Tales of the Rays ก่อนละกันซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกม Tales of the Rays มาพุ่งตรงผมค่อนข้างสนุกแล้วก็อินกับเกมมากส่วนตัวผมไม่ค่อยตามซีรีส์ Tales เท่าไหร่นะ แต่จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมมาเล่นเกม Tales of the Rays ครับง่ายๆครับ Collabo Sword Art Online ในช่วง part แรกนะครับตอนแรกผมคิดว่าไอ้ collabo Sword Art Online คือ part แรกนะความเป็นจริงมันมี co ก่อนหน้านี้แต่ถ้าเกิดว่าในบรรดา co ที่แบบอลังการที่สุด ในช่วงนั้นก่อนที่จะครบรอบอ่าหนึ่งปีก็คือไอ้นี่แหละไอ้ก่อนที่จะครบรอบอ่าหลังจากที่ครบรอบครบรอบหนึ่งปีไปแล้วแหละก็คือไอ้ collabo นี้แหละคือ Sword Art Online ที่ เป็น collabo ที่ใหญ่ที่สุด ในเกมของ Tales of the Rays เลย นะครับผมเพราะว่าเขามีพิธีกรมีรูปภาพแน่นอนว่า collabo รอบที่สองก็อลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับผมซึ่งนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมมาลองเล่นเกม Tales of the Rays ที่จริงอะผมก็เคยตามซีรีส์ Tales บางภาคอยู่นะครับผมเนาะแต่ก็ไม่ได้ตามแบบจริงๆจังๆนะผมก็เลยแบบเออเฮ้ยเรามาลองเล่นเกมนี้ดูซิพูดตรงๆหลายแต่ที่ที่เล่นก็เออมันก็สนุกใช้ได้นะเกมมันไม่เข้าใจยากนะครับผมตัวละคร Tales มีทุกภาคนะครับก็คือบางภาคผมเคยเห็นผ่านๆตาอยู่แต่ก็เฮ้ยไม่นึกว่าเออจะมีในนี้ด้วยซึ่งจุดเด่นของ Tales of Tales of the Rays นะก็คือการ collabo นะผมซึ่งการ co ครั้งหนึ่งก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็กาชาค่อนข้างที่จะเกลือมากๆเลยยอมรับว่าสมัยก่อนอะดวงดีนะหลังๆนี่คือ ดวงแบบเกลือเกลือตั้งแต่ collabo เคโรโลมั้งผมเปิดไม่ได้เฮียอะไรเลยอะคือแบบโอ้โหคือแบบ ผมผมผมไม่รู้นะเป็นเพราะอะไรคนหลังๆเกลือมาก นะครับผมโดยเฉพาะเกลือซอลาวาไลนะครับ part สอง ผมโคตรเกลียด คิริโตะสตาร์คิงมากๆเลยท่านผู้ชมคือผมพยายามเปิดหา พยายามเปิดหาคิริโตะสตาร์คิงและสิ่งที่ได้ก็คือ อาซึนะปลดครบทุกช่อง ยู จี โอ เปิดปลด ครบสามช่องอลิสปลดครบสี่ช่อง คือประเด็นคือคิริโตะผมได้ครบทุกใบนะ skill เก่าดาบเล่มใหม่ skill ห้าดาวของมันใหม่ ได้ครบหมดเลยยกเว้นตัวละครมัน พูดตรงๆโคตรเซ็งนะครับตอนนั้นคือผมผมพูดตรงผมยอมรับหัวร้อนมากผมผมหัวร้อนกับคิริโตะสตาร์คิงมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับคือคือธรรมดา สองตัวนี้ถ้าเกิดผมให้เลือกนะผมเลือก เอส โอ ดีกว่า เอส โอ เอฟเฟกต์ทำมาดีครับโมโตะเฮียคือสตาร์บัตโตซีมือ นะครับผมเนาะซึ่งเอาจริงๆถ้าถ้าเกิดผมผมผมเทียบก็คือนั่นแหละผมให้คิริโตะดีกว่าอีกอย่างก็คือตอนนั้นมันรู้สึกเขาเพิ่มระบบใหม่ด้วยใช่ไหมมันเป็นระบบกรอบกรอบสีแดง ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยก็คือเราเราสามารถทำให้อ่า skill ที่เป็น ลุงเนี่ยมันเป็นอ่ากรอบแดงได้ นั่นเองก็ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสำรวจเลยแล้วกันอันนี้ก็ขออนุญาตพูดหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมก็ เออรักและชอบเกมนี้มากอีกอย่างคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่าระลึกถึง Tales of the Rays ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับก็คือกิจกรรมอ่า ตู้ฟรีรายวันนะครับผมอ่ะไป ซึ่งตู้ฟรีต้องบอกก่อนมันมีสองตู้นะมันจะเป็นตู้ festival กับตู้ที่อยู่จนกว่าเกมมันจะปิดนั่นเอง นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยว เปิดไปก่อน นะครับสักครู่นะโอเค อ่ะถ้าผู้ชมเห็นตู้บนไหมครับอันนี้คือตู้ฟรีที่เราสามารถเปิดทุกวัน ได้จนกว่าจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับเวลาประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มก็หนึ่งทุ่มห้าสิบเก้าครับ หนึ่งทุ่มห้าสิบเก้าอันนี้คือเวลานะครับเวลาของเราที่ตู้จะไปนะเป็นว่าเปิดได้แบบยาวๆนะครับผมเนาะก็ตอนที่บอกคือเกมมันปิดวันที่ยี่สิบสามไงใช่ไหมเกมปิดวันที่ยี่สิบสามตู้ก็ต้องถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับอันนี้คือเปิดได้ทุกวันแบบ รัวๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับยาวจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั่นเองนะครับแล้วก็ตู้ที่สองก็คือตู้นี้ครับ ตู้นี้ มันมามันมาตั้งนานมันมันมันมาได้สักพักใหญ่แล้วแต่ว่า ตู้ยังไม่ไปนะผมเป็นตู้ festival เรียกว่าน่าจะคือบรรดาตู้กาชานะ ตู้เนี้ยน่าจะเป็นตู้สุดท้ายของกาชา นะผมก็คือตู้ festival นะครับผมเนาะก็จะมีเป็น skill คู่นะครับผมมีการ์ดห้าดาวใหม่นะครับแล้วก็ skill ของพระเอก and นางเอกอันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้นะว่าเออ skill มันเป็นยังไงนะครับผมเนาะคือที่แน่ถ้าเกิดใครเปิดคือยังไงก็มีโอกาสเปิดได้แน่ๆนะผมหนึ่งใบนะครับผมตู้นี้ก็เปิดฟรีรายวันเหมือนกันนะครับผมเนาะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเปิดโชว์เลยนะครับจริงๆต้องบอกเลยนะครับว่า บาง skill ที่เป็นลุงผมเปิดได้จน ตันแล้วนะครับ อ่ารอบนี้เกลือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่า คือถ้าเกิดใครเปิดไม่ได้ไม่ต้องกลัวครับ ด้วยความที่ว่ามันเปิดทุกวันแล้วคุณสามารถเอาแต้มไปแลกของได้นะครับก็คือผมผมผมเชื่อเลยว่า <coughs> คนที่เพิ่งมาเล่นตอนเนี้ย <coughs> อย่างน้อยอ่ะ อ่ะสมมติคุณมาเล่นวันที่ยี่สิบห้าอย่างน้อยเหลืออีกห้าวันคุณคุณได้คุณได้ skill จาก festival ได้แน่หนึ่ง skill แต่จะเป็น skill อะไรนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้นี่เรามาสานต่อตู้นี้ก็ได้ครับนี่เรามาสานต่อตู้นี้ก็ได้เพราะว่าตู้นี้มันเปิดได้ยาวจนถึงวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเลยนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับผมก็ด้วยความที่ว่าเกมกำลังจะปิดในวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ก็จะมีการขายตู้รวมเทลทุกภาคด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะนี่ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือ เพื่อเป็นการลาจากก็คือเขาก็ทำการเอาตู้เทลทุกภาคมาขาย ทุกภาคเลยเผื่อใครที่อยากระลึกถึงแล้วมาเปิดเลยมานี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ ขายทุกภาคเลยนะใครที่ชื่นชอบซีรีส์เทลภาคไหนก็มาเปิดได้เลย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า skill มีทุกอันนะครับเพราะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นตู้รวม ของภาคนั้นๆ skill ที่เคยขายในช่วงนู้นน่ะเขาก็เอากลับมาขายอยู่ในตู้เดียว นะครับเออ นี่ทุกภาคเลยนะ นี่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 อันนี้ girl เทศกาล นี่ Tales of the Alice นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยคริสต์มาสยังมีเลยเนี่ยเห็นไหมมันยังมันรวมมันรวมทุกเทศกาลนะครับ อันนี้ตู้อะไรดิ มันคือตู้ภาคของ อ๋อ อันนี้ Tales ภาคแนวนอนถ้าจะไม่ผิด มันคือท่า มันคือภาคแนว turn-based ใช่ไหมที่ปัจจุบันเกมปิดแล้ว <laughs> เหมือนเกมมันเจ๊งด้วยมั้ง เออ เป็นแนว turn-based ที่ผมเคยลองเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง เอาจริงๆพูดตรงๆเกมแบบน่าเบื่อไปหน่อยนะ Tales ภาคเนี้ยเขาก็เลยเออเอามาอยู่ใน Tales of the Rays ละกัน เสียดายซีรีส์ <laughs> เสียดายนะครับ ใครที่เคยเล่นภาคนี้ก็ก็คือมีตู้กาชาของภาคนี้นะ ใครที่อยากมาเปิดเปิดได้เลยนะครับผม แน่นอนว่าไอ้ตู้กาชาที่เขาขายทุกภาคแน่นอน ไปพร้อมกันกับตู้ฟรีที่รวม skill ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับผม อ่ะ แล้วก็ตู้นี้คือเป็นตู้แบบรวม skill อีกเซตหนึ่ง ซึ่งไอ้ตู้เนี้ยมันคือตู้ของภาคเกมอีกเกมหนึ่ง มันเป็นแนวตั้งอ่ะนะครับผมยกตัวอย่างเลยนี่เห็นคุณเห็นตัวละครน้องหูชมพูไหม อ่ะ อันเนี้ยผมเคยมีนะครับผมเนาะ เออ มัน มันคือตู้ Tales collabo เนาะเนี่ย ไอไอไอสองตู้เนี้ย สองตู้เนี้ยมันคือ Tales collabo นะครับผม แต่แต่แต่ถ้าให้ชัดสุดนะ Tales collabo ก็คือไอ้ภาคนี้แหละนะผมก็คือเป็น Tales ภาคที่ตัวละครจะใส่ชุดอื่น เป็นตัวละครอีก universe หนึ่ง แล้วก็มาโผล่ในภาค Tales of the Rays เลยมานี้นะครับผมเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งเลยมานี้มาโผล่ในเกมปกติมันอยู่อีกอีกเกมหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มาย้าย อยู่ดีๆก็เออมาอยู่ใน Tales of the Rays อะไรมานี้ ก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งส่วนตัวน้องน้องชมพู่ผมเปิดได้แล้วนะผมใครอยากเปิดเปิดได้นะเออส่วนตัวเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมคือคือเพราะว่าที่แน่ๆเพชรผมต้องใช้แน่นอน แต่ตอนนี้ login ดองไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ ใช่ครับ กิจกรรมต่อมาอันนี้ลืมพูดเลยคือ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ยาวจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะผมทุกๆวันที่ เรารอครับผม เขาจะทำการแจกเพชร วันละ หนึ่งร้อย ก้อนนะผู้ชม เออ เอาดิ เกมแม่งใจดีขนาดไหนอะก่อนเกมปิดอะเกมก่อนเกมปิดคุณก่อนเกมปิดแจกเพชรนะครับ วันละ หนึ่งร้อย ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภายาวจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม แจกเพชรวันละ หนึ่งร้อย ก้อน โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการ service ก่อนเกมปิดอะไรที่ดีมากเลยก็ว่าได้ นะครับผม เออแล้วก็ลืมบอกว่าเออ Tales Tales of the Rays ตอนนี้อยู่มาแล้วเจ็ดปีนะคืออยู่อยู่อยู่มาแล้วเจ็ดปีนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมลืม Presentation เลยคือ เผื่อบางคนถาม ว่า Tales of the Rays มันเปิดตั้งแต่วันไหน ซึ่งทางเกม ในเพจ Official เขาก็บอกแล้วว่า เออเขาเปิดบริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถ้าจะไม่ผิดนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันนะอ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี่แหละ ที่แน่อยู่ช่วงกุมภาปี หกสิบ น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่แหละ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกสิบ นะครับผม ยาวจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่มาทั้งหมด เจ็ด ปีครับ เจ็ด ปี นะครับเพื่อบางคนถามว่าแล้วทำไมถึงเกมมันมันอยู่ถึง เจ็ด ปีไปจริงๆอ่ะซีรีส์ Tales of the Rays มันควรจบตั้งแต่ภาคที่ สาม แล้ว ที่ที่พระเอกมันเปิดตัวร่างใหม่อ่ะเออร่าง skin ใหม่ มันควรจบตั้งแต่ภาคที่ สาม แล้ว แต่ทำไมยังไม่จบ ผมก็ไม่รู้ครับ อยู่ดีๆเขาก็ประกาศภาคใหม่ที่มีชื่อว่า Tales of the Rays Recollection ก็คือตัวเอกใหม่นางเอกใหม่ ตัวละคร character ใหม่ แต่พระเอกเราที่เป็นภาคเก่าก็ยังมีความเกี่ยวข้อง กับภาคนั้นอยู่ซึ่งแอปซึ่งพูดตรงๆผมยังไม่ได้ลองเข้าไป เล่นในเรื่องภาคที่สี่เลยว่าเออในเรื่องภาคที่สี่มัน เป็นยังไง เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เลยเพราะเห็นตัวละครเขาก็ทำมาเยอะแล้ว แต่ว่าเนื้อเรื่องยังไม่รู้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมถึงมีภาคใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งก็คือเหมือน อ่าเป็น แลกชุดฟรีนะผมเป็นชุดที่แบบเปลี่ยนแค่สี skin เฉยๆนะผมมันจะอยู่ตรงนี้นะ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตรงนี้ กล่องของขวัญไอ้กล่องล่าสมบัติ แล้วก็อยู่ตรงนี้นี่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 กิจกรรมกิจกรรมที่ผมบอกคืออันนี้ครับผมนี่ครับ มันคือการเก็บเห็นเห็นเห็นไอ้กระดาษนี้ไหม เก็บกระดาษครบสิบใบเพื่อที่จะได้แลกชุด skin ที่เป็นเป็นอ่า เปลี่ยนสีชุดนั่นเองนะครับผมเนาะ หลักๆก็ตัวละครประมาณนี้นะครับผมมีตัวมีตัวละครหลักของเรา Tales of the Alice แล้วก็ Tales ภาคอื่นนะครับผมอีกสามคนนะครับ ซึ่งวิธีการแลกก็คือถ้าผู้ชมเห็น เห็นใบนี้ไหมตอนแรกผมคิดว่ามันมันมาได้จากกิจกรรมความเป็นจริงคือ มันหาได้จากตู้ฟรี ที่เป็นรวมตัวละครเว้ยก็คือมันอยู่ตู้นี้นะผู้ชม ก็คือไอ้การที่เราจะได้กระดาษนี้มา มันอยู่จากตู้นี้ไว้ท่านผู้ชมก็คือมัน ไอ้ตู้เนี้ยหลังจากที่เราเปิดมา มันให้มาประมาณหนึ่งใบ ก็คือตู้นี้ไว้ท่านผู้ชม เนี่ย หลังจากที่เราเปิดเสร็จอะคุณได้แน่ๆหนึ่งกระดาษ ซึ่งคุณเปิดครบสิบวันใช่ไหมคุณสามารถแลกได้หนึ่ง skin ซึ่งผม confirm เลยว่าน่าจะแลกได้ทุก skin เพราะว่าเราเปิดได้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมยาวจนถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง กรกฎาคม ก็คือผมเชื่อเลยว่า น่าจะแลกครบทั้งหมด ห้า skin ได้เพราะว่า skin ที่เขามีประมาณ ห้าหก skin มั้งผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับผมเนาะอันนี้คือระบบแลก skin นะครับผมเนาะอ่ะไม่ไม่ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับผมรำลึกถึง Tales of the Rays นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เสียงลดลง เขาค่อยๆเข้าไปเกมอาจจะช้านิดนึงนะ sorry sorry นะครับ เราเน้นสดๆดีกว่า <laughs> เราจะเน้นสดๆกันนะครับ อ่ะ กิจกรรมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับผู้ชมเห็นเห็นป้ายนี้ไหมครับ กิจกรรมระลึกถึง Tales of the Rays ครับ แต่ประเด็นคือข้อเสียที่ตามมาคือ กิจกรรมมันจะไปวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ ก็คือสิ้นเดือนของพฤษภาคม เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เล่นอย่าลืมเล่นด้วยนะครับ และที่สำคัญครับผมนี่ครับเขารี กิจกรรมอันเก่าๆเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ว่าให้เวลาน้อยน้อยเหลือเกิน <laughs> ให้เวลาแบบห้าวันนะคุณดูดิ ให้เวลาน้อยมากเลยอะนะครับ ก็คือย้อนกิจกรรมมาทั้งหมด จริงๆผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านี้ แต่ว่าอ่า อันนี้แค่บางส่วนก่อนเพราะว่าก็ ก็อันนี้แค่ช่วงแรกไงอาจจะมีแบบเพิ่มมาอีก ห้าอีเวนต์ห้าอีเวนต์ห้าอีเวนต์อะไรมาเนี้ยก็น่าจะน่าจะใช่นะ เออ แล้วก็มี festival อยู่ยังไม่ได้เล่นสักทีเลยเดี๋ยวกะว่าจะไลฟ์เนี่ย แต่ว่าขอเคลียร์ดราก้อนบอลอะไรก่อน <laughs> โอเค มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวขอหาดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ใช่ผมลืมพูดเลยก็คือสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการเล่นเกม Tales of the Rays ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับว่า เวลาท่านผู้ชมจะเข้าเล่นนะครับ กรุณามี ไอ ดี บันไดมังโขด้วยเพราะว่าในการเซฟ ไอ ดี นะครับ มันต้องใช้ ไอ ดี บันไดมังโขเด้อนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวิธีการสมัครมันไม่ยากหรอก คุณจะใช้ ไอ ดี โซนไหนก็ได้ โซนอังกฤษ โซนญี่ปุ่น เพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็น ไอ ดี บันไดมังโข แต่ที่แน่ ถ้าให้ดีใช้ ไอ ดี โซน Japan ดีกว่า น่าจะโอเคนะครับผมเนาะส่วนวิธีการโหลดเกม Tales of the Rays ก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมก็ท่านผู้ชมไปโหลดแอปที่มีชื่อว่า Cool App นะครับ แล้วก็ไป search หาคำว่า Tales of the Rays ก็จะเจอแล้วนะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเผื่อใครที่สงสัยว่า Cool App คืออะไร Cool App มันคือแอปพลิเคชันที่เราสามารถเล่นเกมญี่ปุ่นได้นั่นเองอ่าเราสามารถเล่นเกมญี่ปุ่นได้นะครับผมแอปเดียวเล่นได้ญี่ปุ่นทุกเกม บางเกมก็อาจจะเล่นไม่ได้ อย่าง Fate เนี่ย ไอไอไอเกมนี้เรื่องมาก ถ้าเกิดอยากโหลดต้องโหลดในแท็บแท็บมั้งถ้าจำไม่ผิด หรือไม่ก็ V อ่าหรือไม่ก็มุด วี พี เอ็น ก็ได้นะครับผมเนาะเอ่อมีอะไรอีกไหมอ่าลงทะเบียนเสร็จแล้วเดี๋ยวนะอ๋อใช่เผื่อบางคนถามมีออฟไลน์ไหมออฟไลน์มีนะออฟไลน์มีนะครับบอกอันนี้คือผมลืมพูดเลยสำหรับเวอร์ชันออฟไลน์เท่าที่ผมไปฟังมาเขาบอกว่าอ่าในกรณีคนที่ไม่เคยมี ไอ ดี เขาจะมีตัวละครให้พร้อมเล่นเลยสองร้อยตัว แต่คนที่เคยมี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับผมมี ไอ ดี อยู่แล้วนะ คุณสามารถเอา ไอ ดี ที่คุณเคยเล่นนะไป อยู่ในเวอร์ชั่นที่เป็นอ่า ออฟไลน์ได้ ซึ่งตอนนี้ทางเกมยังไม่มีการบอกรายละเอียดชัดเจนนะว่า เวอร์ชันออฟไลน์เนี่ย ต้องลงทะเบียนไหม หรือเขาจะเป็นแอปที่ให้เราโหลดใหม่แล้วก็เอา ที่เราเคยเซฟใน ไอ ดี ไอ ดี แดนบันดามังโคเนี่ย มาลงในเวอร์ชันออฟไลน์ นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไอ ดี ผมหายนี่เศร้าเลยนะซอสเราว่าลายสี่ตัวที่กูเคยเก็บมา โดยเฉพาะคิริโตะ เอส โอ เนี่ยอุตส่าห์ทำกรอบแดง เออ เสียดาย <laughs> คือคือคือผมรัก คือผมรักเกมเนี้ยเพราะซอร์ดออนไลน์โดยรวมเลยเว้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ไม่รักไอตัวละครพระเอกของ ภาคนี้นะเออ Tales of the Rays เพราะว่าตัวละครเรื่อง skill ทำทำมาเท่ดีนะ นะครับอ่ะก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว นะเพราะว่าส่วนที่เราพูดไปแล้วก็น่าจะ อ่าเป็นน่าจะเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรามาอัปเดตเฉยๆเนาะว่าเออเกมมันจะไปแล้วนะอะไรมาที่เผื่อบางคนยังไม่ ทราบกันนะครับหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะเข้าใจมากกว่าเดิมเนาะ ว่าเออเฮ้ยมันยังไงนะครับอ่ะโอเคงั้นก็ไปละสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็ มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้สำหรับเกม Tales of the Rays นะ โอเค งั้นไปแล้ว see you again next time goodbye ก็ ขอบคุณสำหรับเกมดีๆที่เล่นมา เจ็ด ปี นะครับ ขอบคุณมากที่ อยู่ด้วยกันจนเกมปิดนะครับ Tales of the Rays เกมคุณเนี่ยสนุกมากเลย เออ แต่ก็นะ มันเป็นเรื่องปกติที่ เจอหน้ากันแล้วก็ต้องมีการจากลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเค งั้นไปละ See you again next time goodbye ผมไปครับ
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが一